สวัสดีครับ สถานการณ์ไทยกัมพูชาตอนนี้ก็เป็นช่วงส่งฟ้อง UN มีการประท้วง ส่วนการที่ไทยบอกว่าจะมีการตอบโต้ทางยุทธวิธี แต่ไม่สามารถเอามาบอกได้ ผู้ชมก็คิดไปไกลว่ามีการใช้กำลังแบบแน่ๆ ซึ่งการเสนอข่าวบ้านเรา ช่วงหลังมามีการปั่นข่าวซะเยอะ สุดท้ายไม่มีอะไรสักอย่าง ทั้ง เอฟ สิบหก ทั้งอันนั้นอันนี้ พอแต่ว่ามีอะไรมาพูดลงคลิปไปวันๆ ผู้ชมก็ต้องพิจารณาด้วย เรื่องราวมันเยอะมากในแต่ละวัน แต่ว่าหาความจริงได้น้อย เรื่องต่างประเทศไกลๆบ้านก็ว่าไปอย่าง เรื่องบ้านเราใกล้ๆ หลายคนก็ยังไม่รู้ว่าความจริงเป็นอย่างไร ถูกปั่นหัวจนเป็นจิ้งหรีดไปหมดแล้ว ตั้งแต่เรื่องว้าแดงมาแล้วก็ไม่มีอะไร เรื่องราวที่มีการยึดฐานของลาว ตอนนี้ก็เงียบไปแล้ว มาเขมรอีก อันนี้เรื่องยาวไม่จบง่ายๆเขมรก็พยายามหาเรื่องให้ไทยไปเข้าแผนของตัวเอง จะลากไปฟ้อง UN ไปฟ้องศาลโลก มีผู้ชมเคยถามว่าทำไมไทยต้องกลัว UN ต้องกลัวศาลโลก จัดการเขมรให้จบๆจะได้ไหม บ้านก็มีกฎบ้าน เมืองก็มีกฎเมือง โลกย่อมมีกฎของโลก ถ้าไทยไม่สนกฎโลกบุกทุบเขมร มีมาตรการลงโทษแน่นอนอยู่แล้ว ส่วนเขมรยึกยักเล่ห์เหลี่ยมก็โดนเหมือนกัน เศรษฐกิจเขมรก็ไม่ไปไหนมาไหน การลงทุนก็น้อย นั่นคือมาตรการนะครับ UN ไม่มายึดไม่มาทำลายอยู่แล้ว แต่ว่าจะใช้มาตรการทางการค้าการคว่ำบาตรมันก็มีผล เพื่อนบ้านจึงมาดิ้นรนทำงานในไทย เพราะไทยถือว่าสหรัฐยังช่วยอยู่เรื่องการค้า ถ้าไทยเป็นเหมือนเพื่อนบ้านไม่ดีแน่ ดังนั้นไทยต้องเบาได้เบา รักษาเศรษฐกิจไว้ ไม่ละเมิดกฎ UN ไม่ได้ไม่ดีแน่ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมไทยดูไม่เด็ดขาด ก็ขอให้เข้าใจนะครับ ตอนนี้ทหารมีอำนาจจัดการทุกอย่างก็ต้องรอบคอบ ทหารก็ไม่กล้าสั่งบุก เพราะรู้ว่าอะไรจะตามมา ยอมตามกติกา ประท้วงยื่นเรื่องไป อาจจะไม่ถูกใจใครหลายคน มีการแซวว่าต่อไปไม่ต้องซื้อยุทโธปกรณ์แล้ว สั่งซื้อเครื่องปริ้นกับกระดาษ เอ สี่ ไว้ทำหนังสือประท้วง ก็ขอให้ใจเย็นๆ ทุกอย่างมันมีเหตุผลของมัน หลังจากที่มีทหารไทยเหยียบทุ่นและคาดว่ามีอีกหลายร้อยลูกที่เขมรมาแอบวางไว้ ต้องเข้าใจว่าชายแดนยาวไม่ได้เฝ้าตลอดเวลา มีการลาดตระเวนเป็นบางช่วงเวลาเท่านั้น คนป้องกันกับคนจ้องมันระวังยากมาก ตอนนี้ชัดเจนว่าเป็นทุ่นที่เขมรมาวางใหม่ มันผิดทุกกฎอยู่แล้ว ทั้งละเมิดอนุสัญญา ทั้งละเมิด เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม มีการกดดันให้ตอบโต้เขมร กองทัพภาคที่สองก็ยืนยันว่าพร้อมตอบโต้ถ้าเขมรลุกล้ำฝั่งไทย แต่ว่าไปบุกเขมรไม่ได้อยู่แล้ว ให้เข้าใจตรงนี้ เพราะคนส่วนหนึ่งอยากให้ไทยรบ ก็ต้องยอมรับว่าจะไปเปิดอย่างไร บอกก่อนว่าเขมรปฏิเสธไม่รู้เห็นการวางทุ่นแต่ก็มีภาพหลักฐานชัดว่าเขมรมีการวางทุ่นแต่ว่าหลักฐานตรงที่เกิดเหตุไม่มีมันก็จับไม่ได้คาหนังคาเขาเบื้องต้นไทยส่งเจ้าหน้าที่เข้าเคลียร์พื้นที่ก็เพื่อเก็บกู้ทุ่นและไทยจี้ให้เขมรรับผิดชอบสี่ข้อ หนึ่ง สอบสวนว่าใครเป็นคนวางทุ่น สอง ลงโทษคนวางทุ่น สาม รับปากว่าจะไม่ให้เกิดขึ้นอีก สี่ เยียวยาคนไทยได้ยินก็ข่าวอ่อนแค่นี้แหละครับและเขมรไม่มารับผิดชอบอยู่แล้วยังท้าให้ไทยไปฟ้อง UN ด้วยกันด้วย ส่วนทางเขมรบอกว่าถ้าไทยล้อมรั้วปราสาทตาเมือนธมเขมรเปิดสงครามแน่เป็นการข่มขู่อีกเหมือนเขมรไม่ได้เกรงกลัวไทยเลยเอาตรงๆเขมรก็ทุ่มทุนมีเรื่องสุดซอยถอยไม่ได้มาถึงขนาดนี้แล้วมันก็น่าสนใจว่าถ้าไทยไม่ไปตามเกมเขมรสุดท้ายเขมรไม่ได้อะไรจะเป็นอย่างไรเหมือนเขมรทุบหม้อข้าวตัวเองไปแล้วเกมแบบนี้มีความเสี่ยงสูงขอให้ไทยมีทรงไว้อย่าไปเข้าทางเขมรยื้อต่อไปสายป่านเขมรสั้นกว่าไทยอยู่แล้วไม่นานก็คงรู้เรื่องแอดมินเข้าใจแม่ทัพภาคที่สองนะครับต้องรอบคอบซึ่งถูกต้องแล้ว